ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บูธ ZEEKR นะฮะวันนี้มาดู concept car อีกหนึ่งรุ่น โอ้โห น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ ZEEKR 001 FR เป็นรถแนวแบบสปอร์ตนะครับ จะเทียบชั้นซุปเปอร์คาร์ได้หรือเปล่า ผมว่าได้นะ ใกล้เคียงเลย วันนี้ที่เอามาโชว์นี่ราคาเรายังไม่เห็นนะฮะ แต่บอกเลยว่าทั้งดีไซน์ ทั้งออปชันทั้งสมรรถนะนี่ล้ำแน่นอนนะฮะเป็น EV 100%นะครับ แค่เห็นดีไซน์นี่ก็กินขาดแล้วนะฮะ 001 FR เนี่ยบอกเลย โอ้โห สวยมาก แค่สีก็กินขาดแล้วนะฮะ เป็นสีขาวอมฟ้านะฮะ สีเหมือนหิมะเลย ท่านผู้ชม โอ้โห แม็กใหญ่มาก แม็กขอบ 22 อ่ะ แม็กขอบ 22 นะฮะ แล้วแม็กสวยมาก นี่ตัวคาลิปเปอร์นี่สวยมาก สีแดงแบบออกแนวสปอร์ตเลยนะครับ อุ้ยหลังคาสวยด้วยหลังคาลายคาร์บอนเคฟลาสวยมากนะฮะ แล้วก็เป็นกระจกแบบ frameless ด้วยนะฮะ ไม่มีขอบเท่มาก ภายในสีแดงดำนะสวยมาก เป็นกำมะหยี่แดงดำอ่ะ สวยมาก ออกแนวซุปเปอร์คาร์เลย 001R ทำไมไม่ 007 ไปเลย <laughs> หล่อมาก โอ้โห ด้านหลัง อักษรจีนยังอยู่เลยนะฮะ สวยมาก เท่มาก สวยสวยจริง ๆ เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าค่ายรถทางฝั่งจีนเรื่องดีไซน์นี่ไม่ธรรมดา ค่อนข้างกล้าที่จะออกแบบเลยนะ กล้าที่จะฉีกแนวเลยหล่อจริง ๆ ราคายังไม่เห็น เพราะวันนี้น่าจะเป็นแค่ concept car สวยมากนะครับ เป็น EV 100% เดี๋ยวขออนุญาตแอบไปนั่งลองนั่งดู เฮ้ย ท่านผู้ชมที่มันเจ๋งคือมันเป็นประตูดูดไฟฟ้าด้วยครับท่านผู้ชมเนี่ยผมแค่ปิดนิดเดียวนะ มันดูดให้เองเลยอ่ะ นี่ตอนนี้เรามาอยู่ข้างใน อันนี้ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะฮะ เพราะว่าเป็นต้นแบบที่มาจากประเทศจีน อักษรบนหน้าจอนี่ยังเป็นภาษาจีนอยู่เลยนะฮะโอ้แล้วมีตัวเร่งด้วย boost อะไรเนี่ยวะคัสอะไรเนี่ย นี่มันรถสปอร์ตหรือซุปเปอร์คาร์วะเนี่ยสุดยอดมากนะ แล้ววัสดุภายในนี่เป็นกำมะหยี่สีแดงนะ ตัดสลับกับสีเทานะ สวยมากนะครับหน้าจอมาใหญ่ ใหญ่เลย โอ้โห นึกถึงเทสลาเลยนะฮะ ปรับความแรงแอร์อะไรนี่ดิจิตอลหมดทุกสิ่งอย่างนะฮะ จีนล้วนๆ ภาษาจีนล้วนๆนะ ยังไม่มีเมนูภาษาไทยนะฮะนะแต่ให้ดูดีไซน์ของเขาก่อนว่าวันนี้นี่โอ้โหไม่ธรรมดานะค่ายรถยนต์จากประเทศจีนนี่กล้าที่จะดีไซน์มากๆเลยโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะอยากรู้ราคาและคันนี้เท่าไหร่นะกับ ZEEKR 001 ออกยังไงวะ <laughs> คำถามคือผมออกไงอะไม่มีที่ดึง เอ้าอ๋อ มันเปิดเอง เฮ้ย เจ๋ง เปิดประตูให้เองอะนะ มันปิดเองได้ด้วยเปล่า เดี๋ยวขอดูก่อน เฮ้ย ปิดเองได้ เฮ้ย เจ๋งอะปิดเอง เปิดเอง ปุ่มเดียวนะ เนี่ยดูดิ เฮ้ย ยอด อ้าว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ZEEKR 001 FR โอ้โห เทคโนโลยีล้ำๆ ประตูเปิดปิดได้เองนะฮะ แล้วดีไซน์บอกเลยนะ ไม่ธรรมดานะฮะ เดี๋ยวนี้ยานยนต์ของประเทศจีนนี่เรื่องดีไซน์นี่ต้องยอมเขาเลยนะ ไม่แพ้แบรนด์ใหญ่แบรนด์เก่าแก่เลยนะฮะเฟี้ยวมาก นี่แบบว่าดูนี่เหมือนหลุดมาจากภาพยนตร์ไซไฟนะ ราคาเราก็ยังไม่เห็นนะ เพราะนี่เป็นแค่ concept car นะพวงมาลัยก็ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่เลยนะ ใครอยากดูตัวจริงรีบมาดูเลยนะฮะ ใน Motor Expo ครั้งนี้นะครับ
Open up your eyes. Open up your mind. Never close your eyes. Behind. Have you ever wondered how it feels when everybody does what you say? Have you ever wondered what it's like to rule the world for a day? Open up your eyes.
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.